นี่เน่เน่ลงหวบลงหวบ อุ้ย reload อีกแล้ว นี่คือขนาดแบบยังไม่ได้โดน nerf แล้วเนี่ย หมดเร็วขนาดนี้เลย อยู่ใกล้เชียวนะ เร็ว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 ยิงใกล้ยิงแรงครับ ยิงใกล้ยิงแรงครับ เร็ว เออ เอาไป เอาไปไอ้โจ๊กอีกเหรอ test ก็ test วะ ลองดูครับนี่ดู เฮ้ยเซตนี้มันก็ดูดีนะ แต่หมดเร็วไปนิดนึงว่ะ test อีก บ้าบอว่ะอะไรเนี่ยเฮ้ยเยอะไปเป้า <laughs> โอเค เอาไปอีกคนนึง เออแลนสล็อตโอ้ยเหนื่อยแล้วนะ สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆไปดู Ultimate Failure ใช้ Scourge Calamity กันโอ้โห ซึ่งทำไมต้องใช้เซตนี้ล่ะ เพราะว่าในกระดานผู้นำครับผมมีภารกิจให้เราเก็บ Ultimate Scourge Ultimate Calamity ครับผมแล้วก็นักบินน้อง Resale and b a l เนี่ยด้วย เพื่อที่จะนำภารกิจเนี่ยมาแลกเป็น Ultimate Failure ตัวนี้เลยครับผม ผมก็เลยมาเล่นให้เพื่อนๆดูครับผมว่าเซตนี้ที่เขาแจกทั้งอาวุธ นักบินมันจะเป็นยังไงบ้างณตอนนี้ครับผมสำหรับนักบินตัวนี้นะ น้องรีเซลเนี่ยจะทำให้เจ้าเฟเรียของเราเนี่ยตัวทั้งตัวธรรมดาแล้วก็ตัว Ultimate เลยนะศัตรูไม่สามารถเจาะค่าต้านทานได้ครึ่งหนึ่งครับผมซึ่งอาวุธตอนนี้เว้ยมันโคตรแรง ไม่ว่าจะอะไรมันก็แรงป้อมไอ้โจ๊กมันยังแรงเลยคิดดูดิปะโทสำหรับ Ultimate Scourge นะครับผม damage อยู่ที่ 14,000 นะครับตอนนี้อยู่ที่เลเวล1 Mark 3นะ ยิงที่ระยะ 600 เมตร reload 3 วินาทีครับ และ Ultimate Calamity damage อยู่ที่ 16,000 ยิงที่ 600 เมตร reload 3 วินาทีเช่นเดียวกัน แต่ดูดิ คือ damage ระหว่างตัวกลางกับตัวใหญ่มันใกล้กันมากเลยนะ ส่วนตัวผมว่า Ultimate Calamity เนี่ย damage 18,000 หรือ 20,000 ยังได้เลย ซึ่งอาวุธประเภทนี้ครับผมทั้งตระกูลนี้นะ มันจะยิ่งยิงใกล้ก็จะยิ่งยิงแรงขึ้นครับ ซึ่ง damage 16,000 เนี่ยถ้าเกิดเรายิงเกินระยะ 400 เมตรอ่ะ มันก็จะยิ่งเบาลงเรื่อยๆครับผม ถ้าเกิดยิงใกล้ๆขวาระยะ 400 เมตร ก็จะยิ่งยิงแรงขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกัน ไปครับเพื่อนๆ พาเจ้า Ultimate Failure เซตนี้ลงสนามกันดีกว่า ในกระดานผู้นำเนี่ยมันคุ้มหรือเปล่าที่เราจะพยายามทำให้มันได้มา ไปกันเลยครับผม ว้าว ถ้าเพื่อนๆซื้อของใน web shop ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด DMBL ลงไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด DMBL นะ love love เลย แล้วโอ้โหเจอ test ก่อนเลยอะแล้วคือเพื่อนเราจะเข้าเสากลางไหมโอเคครับผม เดี๋ยวเราลองดูครับ จัดมาดิ นี่ไงเราฮิวก่อนเลย โอ้เฮ้ยแตกเกาะแตกแล้วเกาะแตกแล้ว นี่ไงนี่ไงก่อนนะเฮ้ยคือไอ้ปืนขนาดหนักอ่ะมันถึกว่ะไอ้มันลดช้ากว่าป่ะ อุ้ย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 จัดไปครับผม เนี่ยไอ้โจ๊กบักโจ๊กบักโจ๊ก เดี๋ยวมันแอบโอ้โหเสร็จโอ้โหเสร็จเลยเสร็จเลยอยู่ใกล้เชียวนะเร็ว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 ยิงใกล้ยิงแรงครับยิงใกล้ยิงแรงครับ เร็ว เออเอาไปเอาไปไอ้โจ๊กอีกเหรอโอ้ย reload ครับ ตาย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 เดี๋ยวกันนะใครอยู่ข้างหลังโอ้ test อีกคนนึง เอาดิเฮ้ย มาช่วยหน่อยเลยเพื่อน Hello my friend จัดไปจัดไปดิจัดไปดิโอ้โหมันแอบครับ มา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 เราช้าไงเฟเรียติดตรงช้านี่แหละ เอาไปอีกคนนึงโจ๊กครับ โอ้โอโอ้โอโอ้โอบักโจ๊กบักโจ๊กโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็ว แหมนานจริงๆเลยนะฮึ ดีโลจ้า เดี๋ยวมันก็หายตัว Test อีก มา test ก็ test วะ ลองดูครับนี่ดู เฮ้ยเซตนี้มันก็ดูดีนะแต่หมดเร็วไปนิดนึงว่ะ เร็ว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 เอาไปเฮ้ยอยู่นู่นอยู่นู่นเศษดีครับ test อีก บ้าบอว่ะอะไรเนี่ย เฮ้ยเยอะไปเป้า <laughs> โอเคเอาไปคนนึง แลนสล็อตโอ้ยเหนื่อยแล้วนะ เฮ้ย เหนื่อยแล้วนะ มาจัดไปครับโจกโจกงุดงิดงุดงิดอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอีก โอ้โหดาบครับ อือหือ หิวหิวหิวใครดีดวะ โอ้ยโอ้ยพอเธอเหนื่อยแล้วครับ <laughs> เจอแต่ถึกๆเลยครับ มาตัวไหนตัวไหนมาจัดไปครับ โอ้โหอ่ะเฟสชิปจ้าเราหมดพอดี test อีก มา test ก็ test วะ ลองดู หูหมดเร็วนะแต่ว่าแรงครับผม โอเค อยู่ไหนอยู่นี่ก็ต้องโดดไปเด้อ <laughs> โอเคเฮ้ยตกใจหมด ดาบเหรอ ก่อนเคลียร์โล่ก่อนครับ นั่นไง นั่นไง โอ้ยหายตัวครับ ปุ๊บ มอหิวหิวหิวไปลุยดีกว่า โอ้ยใส่แคมป์หมดเลยเหรอหุ้ยมีโล่ด้วยครับ ไลโอไลโอว้าวนั่นไงบลายเลยบ้าบอที่สุด โอ้โห เฮ้ยเต็มเลยว่ะฟัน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  เฮ้ยอันนี้อะไรอะ อะไรอะ ดาบครับนั่นไง นั่นไง อือหือก็แรงเปล่าวะรอกลับมารอกลับมาก่อนเอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิมาเร็วเร็วเร็วหิวหิวหิวเศษไปก่อนอีกคนนึงโอ้โหอะไรกันวะเนี่ย ไอ้ไลโอ โอ้โหเมาเลย <laughs> โอเคครับพี่ มอนต้องยอมเปล่าวะฮะต้องยอมเปล่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยไฟอ๋อไฟ หลบไม่ได้วะไปครับลุยกัน มาเมาเลอร์ก็เมาเลอร์ดิ เอาดาบก่อนครับ เนี่ยดาบก็ดาบดิโอ้ยโอ้ยโอ้ย นัวเนียเอามา ไหลโอ้ยไม่บลายแล้วว่ะ <laughs> เอาเมาเลอร์หนีเมาเลอร์หนีเฉย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนี่ไงหิวเลือดเต็มเหมือนเดิมเว้ย เฮ้ย จัดไปครับอะไรเนี่ย test อีกครับ โอ้โห มายิงไกลยิงแรงยิงไกลยิงแรงครับ จะโอ้โหจบเลย อะไรวะเนี่ยลงมาช้ามาก โอ้โหเกือบนาทีอะ บ้าไปแล้วว่ะ ไปครับผม ลงช้าขนาดนี้ นั่นไงนั่นไง เฮ้ยนี่คือ Ultimate Failure นะเข้าพวกขนาดนี้เลยเหรอวะ อุ้ยปักโจ๊กปักโจ๊กโอ้ย โอ้ยเลือดลงหวบเลย โอเคเพื่อเราลิงให้ก็สบายใจหน่อย โอเคครับ อยู่เลือดสู้ครับ เฮ้ย ตาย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  แอบก่อนแอบก่อนแอบก่อนนั่นไงนั่นไง จัดดิจัดดิ โอ้โห โอ้โหไอ้งูเหรอฮะเอาไป โอ้ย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 เจ็บปวดเจ็บปวดโอ้ย <laughs> ปักโจ๊กไอ้โจ๊กอีกแล้วเหรอ นี่เราหายตัวนานว่ะเพื่อน แป๊บนึงนะหมดแล้วหมดแล้วนั่นไงหมดแล้ว อุ้ย หิวครับ เลือดเต็มเหมือนเดิมสวย เอาอีก เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเราเอาเสาก่อนนะ แหมเข้าเต็มเต็มเลยนะโอเคครับผม ได้เสาแล้วได้เสาแล้ว โอเคแล้วคือแหมตั้ง30ชั้นว้าว เอาไปก่อนเอาไปก่อนนั่นแหละนั่นแหละ2 1ครับ เอาไปดิเอาไปดิ โอเค ปืนชอบลั่นอุ้ยยาว ไปเสาต่อไปครับผม ลุยอุ้ยดาบอันนี้ไม่ได้ว่ะ รอก่อนนะรอก่อนนะอุ้ยฟันโอเค ไปลุยครับ คาจิเอาอีกคนนึงโอ้โห แอบก่อนอย่าให้มันเห็นตัวนะจ๊ะ ตัวนี้ครับ แพะเหรอ ว้าวว้าวว้าว เฮ้ยนู่นครับ เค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  โอ้โหดาบอีกแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย raptor ครับ ใช่ป่ะ raptor ป่ะโอ้โห เฮ้ยหนักว่า เฮ้ยเอาจังเลยงุดงิดมันงุดงิด <laughs> ไป โอ้โหเข้าเต็มเต็มเข้าเต็มเต็มแล้ว slow ด้วยนะ แหม โดนล็อกอีก อะไรกันเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เวอร์ โอ้ย เซ็งเซ็งเซ็งไปครับผมเอาเสาแล้วมา มันยังทะลุโดนเรา โอ้ย เอานะขอเคลียร์ศูนย์ก่อนนะ โอเคครับไป ลุยกันดีกว่าโอ้โหโอ้โห อะไรวะเนี่ย มันลอยขนาดนี้ มา โอ้โห เรเว่นเหรอเรเว่นเหรอ โอ้ยโดนล็อกจังเลยช้าก็ช้ายังจะโดนล็อกแถมโดน slow อีก โอเค700 เมตรไม่ได้นะ ไปครับผมเราลุยกันเพิ่ม speed ได้แค่นี้ใช่ไหมพอดีเราไม่ได้ใช้ยาแม่เฟรดริกด้วยอ่ะ ก็เลยเจ็บๆหน่อยช้าหน่อย ไอ้นี่เรเว่นครับ จัดมา เคเฮ้ย test เหรอ ไปครับเอาเสาก่อนเอาเสาก่อน เสาก็ไม่ได้ <laughs> โถชีวิต โอ้ย ข้างหลังอีกสกอร์เปียนครับ มาจ้า อุ้ยฮ่าเบดเวีย ลูชาดอครับ โอ้โหลงหวบลงหวบไหนสกอร์เปียนมาไหม โอ้ยนี่ไงอยู่นี่ไง ใช่เปล่าวะสกอร์เปียนเหรอวะนี่ฟ้าแลบฟ้าแลบ โอ้โหซีเรียสครับ แทบไม่เข้าเลยยิงไททันยากมากครับ เฮ้ยฟ้าแลบอีกแล้ว เร็วยั่วยุอีกเหรอ มายิ่งไกลยิ่งแรงนะครับ โอ้ยซีเรียสป้อมซีเรียสแหมไม่ได้เจอนานเกือบลืมมัน โอเค ค่อยๆถอยไปครับ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ โหลูชาดอ ไม่น่ารอดนะจ๊ะ ขนาดหุ่นธรรมดายังแย่เลยจ้ะตอนนี้จ้ะ เฮ้ยแต่เพื่อนเรามีไงเพื่อนเรามีไงอ๋อ สะหน่อยเหอะสะหน่อยขอก่อนอุ้ยป้อม assist ครับเฮ้ยเสา เมาเลอร์เหรออินทราครับ เฮ้ยสี่เสาว่า เฮ้ยเพื่อนเราเป็นอะไรไป พวกนายเป็นอะไรไป ฮิวสู้ครับผม หายตัวครับ ฮัลเลฮัลเล โอเค อินทราจะเฮ้ยมันหนีเจอเมาเลอร์อีก โอ้โหมีโล่ด้วย ฮัลโหลฮัลโหล cooldown ก่อนเฮ้ย reload ก่อนเฮ้ยเพื่อนเราไม่เอาเสาแล้วเพื่อนเราเหลือ4 คนแล้วอะ แล้วตอนนี้ไททันล้วนๆเลยว่ะ โอ้โห เสร็จกันดูดิ ลงหวบเลย โอ้ย มา Reload reload หมดแล้วเพื่อนเราหมดแล้วหมดแล้วหิวอีกมา โอ้ยอะไรกันวะ โอ้โห ขนาดนี้ต้องยอมเหรอวะต้องยอมแหละต้องยอม โอ้ย ไปครับผม let's go เฟเลียครับ โอ้ย โอ้โหโอ้โหแต่ละคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาใกล้มากโดนล็อกเลย อะไรวะอะไรมันล็อก เฮ้ยเพื่อน เทสมานู่นแล้ว โอ้โห นั่นไง อุ้ยอุ้ย อันนี้ของเพื่อนเราป่ะน่าจะของเพื่อนเราเนอะ <laughs> ไม่ใช่เข้าไประเบิดลอยมาหาเราให้เฟเลียครับ โอเคดูดิโอ้โห เสร็จเลยครับผม Pathfinder ครับ แต่ละคนป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กด้วยนะ มาคอนดอร์มาว้าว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 เชลโลครับ เร็ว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 แล้วใกล้ขนาดนี้นะ เสร็จดีครับทะลุโล่ดิแหม คือมันใกล้ไงใกล้จนแบบโล่มันไม่สามารถป้องกันได้ อ้าวไปซะแล้วไปซะแล้วครับเอา Pathfinder ครับ โอ้โหนิดเดียวเดี๋ยวก่อนนะแอบก่อน <laughs> โอ้ยมา เฮ้ยเสาหายหมด ไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่เทสครับ จัดไปจัดไป warp มานี่มา210นี่นี่นี่ลงหวบลงหวบ อุ้ย reload อีกแล้วนี่คือขนาดแบบยังไม่ได้โดน nerf แล้วเนี่ย ยัง reload เร็วขนาดนี้เลย หมดเร็วขนาดนี้เลยอะไรมันจุดๆวะไอ้โจ๊กโอ้โถ นี่ไงนี่ไงเอาฮิวเลือดไปก่อนหุยอันนี้โล่ดาบเดิบนี่ไงโจ๊กโจ๊กบักโจ๊กครับ โอ้ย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  เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะโจ๊กครับ เซตโอเค นี่ก็โจ๊กคนนึงอันแน่อันแน่เฮ้ยนี่ดักครับ โอ้โหนั่นไงไอ้นี่แหละไอ้ป้อมหอยโจ๊กนี่แหละที่มันต้องโดน nerf หนักๆอ่ะ นั่นไงนั่นไงเอาอีกเอาอีก <laughs> ไปไหนดี <laughs> จะไปไหนดีวะเนี่ยฮิวเลือดไหวปะฮิวเลือดไหวปะ โอเคเอาดักก่อนครับเอาดาบก็ได้มา เฮ้ย หงุดหงิด เยอะแยะไปหมดอยู่กลางวงนี้มันจะไปรอดเหรอ กลับมาลงจอแล้วครับผม เอ้ยเฮ้ยดู มันบอบบางจังเลย คือมันโดนนู่นนิดโดนนี่หน่อยเฮ้ยตุยง่ายๆเลยว่ะขนาดใช้โดรนฮิโรโกะด้วยนะนี่คือนักบินการเจาะต้านทานแต่มันก็ยังเข้าหวบหวบ ซึ่งไม่ว่าจะอาวุธอะไรเว้ยมันก็ไม่สามารถเจาะต้านทานได้ไงแสดงว่าอาวุธอย่างนั้นมันต้องโคตรแรงเลยอะสำหรับส่วนตัวผมนะคิดว่าเจ้าเฟเรียเนี่ยมันเล่นยากนะคือความช้าของมันด้วยแล้วยิ่งโดนเจ้าป้อมปืนไอ้ทุ่นระเบิดของเจ้าคาจิยิ่งช้าเข้าไปใหญ่ จะหลบจะตามใครก็ลำบากอะเวลาเราใช้2ปืนใช่ไหมใช้ skill วิ่งมา วิ่งเร็วขึ้นก็จริงครับผมแต่ว่าไม่มีความต้านทานมันก็เข้าเนื้อเยอะอยู่ดีแหละ แล้วยิ่งเจอเทเจออะไรเฮ้ยถ้าเกิดมันไม่หลบอยู่หลังกำแพงอ่ะพอวัดตัวตัวกันพอได้นะเฮ้ย2-1เริ่มแย่3-1ไม่รอด โอ้ ปืนสมัยนี้มันแรงเกินไปจริงๆเพื่อนเราอาจจะต้องรออัปเดตหน้าครับผมซึ่งอาวุธต่างๆอาจจะมีการ rebalance นะเจ้าเฟเรียนี่ก็อาจจะกลับมาเฉิดฉายได้อีกครั้งหนึ่งนะก็ต้องรอดูกันแล้วครับผมแล้วเพื่อนๆล่ะครับผมมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างกับ Ultimate Fenrir ณปัจจุบันนี้ก็สามารถมาคุยกันได้นะ เฮ้ยเจ็บปวดจริงๆ <laughs> สำหรับวันนี้ผมและเฟเรียขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บอล